มีความตื่นเต้นหลังจากที่บ่ได้ไล่มา <laughs> ตั้งแต่ปีกายนี่เนาะปีนี้เป็นไล่ทำอีทเลย อยากอยากให้หลายๆคนได้เห็นน้ำกันเนาะอันนี้ อันนี้แม่นดอกหมักทุเรียนเด้อ ดอกทุเรียนเนาะ พุ่นนะ บ่เคยฮู้เคยเห็นว่า อ่า ดอกเพิ่นจะมีหลายขนาดนี้ อันนี้งาหนึ่งเนาะจะเป็นแบบนี้ พุ่นงาอื่น พุ่น หลายอีหลีแบบ แบบ ปั่น ปั่นหมักไฟเลยนี่นะ บ่เคยเห็นเลยว่ะ อันนี้ต้นหมักทุเรียน อันนี้ ไปเวียกมาทางอันอุตรดิตถ์ละ มาทางนี้กลับสิไปทางหนองคายละ มาแว พระเจ้าอะมีสวนทุเรียนพุ่นนะ อันนี้ดอกทุเรียนนี่นี่นะ แบบงามๆเลยพุ่นนะ เห็นบ่เป็นสั้นเป็นสั้นพุ่นนะ งามแท้งามว่าบ่เคยฮู้เคยเห็นบ่เคยเห็น บ่เคยฮู้อีกว่าว่าสิเป็นดอกออกลายแบบนี้ อันนี้เป็นสวนทุเรียน คันเคยไปเห็นอยู่สวนที่ว่า อ่าเพิ่นเป็นหมากแล้วแต่ว่าเป็นดอกนี่หากก็เห็นเทื่อทำอิฐว่าเพิ่นเป็นดอกลายแบบนี้หั้นนะ พุ่น ดอกจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งต้นน้อยๆจากต้นอยากได้จากต้นเลยเนาะ <laughs> อันนี้ต้นน้อยๆก็ได้